ราศีกันนะฮะปีนี้2,567เป็นปีแห่งแสงสว่างอากรีสสว่างโลสว่างสดใสสว่างสวย,สวสวยเด็คะคนเกิดราศีกันให้คุณไปดูในแคนหน้าคุณจะมีออร่า จะไม่มีการแบบว่าลาหูอมหรือว่าจะไม่มีอะไรดวงดาวอมคุณนะคะเพราะว่าคุณจะเจอกับแสงสว่างสวยงดงามมากนะคะตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวเออเกิดอะไรกับคุณหรือยังตั้งแต่ต้นปีนะคะคุณจะมีเงินเข้าคุณจะมีข่าวดีคุณจะมีงานใหม่คุณจะมีกัลยาณมิตรใหม่คุณจะมีคุบาจารย์ใหม่อะไรอะไรอะไรใหม่ๆนะคะราศีกันคือราศีแห่งแสงสว่างค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จไว้มากนะคะจากการคิดพูดทำอ่านเขียนและเจรจาติดต่อสื่อสารนะคะทุกคนหลัง30เมษายนรวยชุดไม่อยู่เอากรี คุณจะรวยฉุดไม่อยู่ตั้งแต่30เมษางานใหม่หรืองานใดๆก็ตามทุกคนหลัง30เมษาทุกอย่างจะเป็นไปได้ทุกอย่างจะลื่นปืด๊ดลื่นปืด๊ดลื่นปืด๊ดนะฮะเจรจาอะไรสําเร็จสําเร็จสําเร็จผู้คนให้การสนับสนุนลุยสุดตัวสุดกําลังการงานการเงินเงินก้อนโตโชคก้อนใหญ่มาแน่นอนฟันยับค่ะเอากรี๊ดเด็กนะ ฟินเฟอร์สำหรับคนที่เกิดราศีกันนะคะขอสแสดงความยินดีกับชาวรา,ราศีกันนะคะที่คุณแบบว่าไม่มีตำหนิเลยนะคะโอ้ยทำไมมันมีความสุขชนี้คะ่ะทํานายอะไรไปก็มีความสุขเฟอร์มากนะคะขอสแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะคะที่ชาวราศีกันคุณรวยแน่นอนชุดไม่อยู่แน่นอนนะคะ